Kopcoor Family
เฮ้ย พี่เตอร์นั่นอะไรดาวตกหรือเปล่าน่ะเห็นไหม นู่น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  โอ้ทำไมมันใหญ่มากเลย
อู้มันไปหลังบ้านแล้ว
พี่เตอร์
มีอีก
มันตกลงมาข้างหลังบ้านเราอ่ะ แต่ตอนนี้มันมืดแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้เช้ากันเนาะ โอเค พอไปตอนกลางคืนน่ะไม่รู้ว่า อะไรตกลงมา มันเป็นผีโพงหรือเปล่า
พี่คอปเตอร์เมื่อคืนเราเห็นอุกกาบาตใช่ไหมลูก ตกมาหลังบ้านเราเนี่ย มันก็อยู่แถวๆนี้นะพ่อเห็นตกลงมาแถวๆเนี้ย ไปเราไปหาดีกว่า หาซิพี่คอปเตอร์อยู่ไหนพี่คอปเตอร์ เอานี่ไง พี่คอปเตอร์โอ้ย เป็นอุกกาบาต เหมือนโลกเราเลย
มันเป็นแบบ
เฮ้ย
มันเป็นแปลกๆอ่ะ
มันเป็นแปลกๆอะลูก
ใช่อ่ะ
มันเป็นอุกกาบาตไงลูกมันตกมาจากนอกโลกไง เนี่ยให้เพื่อนดูสิ เนี่ย คล้ายๆโลกเราเลยเนี่ย เฮ้ย
มันดูมา
ข้างในมันมีอะไรหรือเปล่า มันมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่าลูก หรือมีเอเลี่ยนมีสมบัติอะไรหรือเปล่าเราไปทุบดูดีไหมว่าข้างในมันมีอะไร
ไป
โอเคนะ ไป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  พ่อสงสัยมากเลยเนี่ย
เป็นเหมือนโลกเราแบบนี้เลยอ่ะ
เออ ไปไปพ่อสงสัยมากเลย ไปทุบดูสิเผื่อมันมีสมบัติไง เนาะ
ใช่อ่ะ
แต่ถ้ามันมีสัตว์ประหลาดอ่ะเราก็ซวยไปนะ <laughs> ถ้ามันมีสัตว์ประหลาดอ่ะ มันจะมีสัตว์ประหลาดหรือมีสมบัติอ่ะไปดูกันไป ไปทุบกัน นี่นี่แหละพี่เตอร์มา มันทุบดูสิว่า ข้างในมีอะไร
มาแล้วลูกอุ้ยแม่มาแล้ว
อ่ะอ่ะ
นี่มันเป็นแปลกๆก็
มันเป็นแปลกๆเลย
มันเป็นกลมกลมกลมอ่ะ
นี่ไงเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาค้อนทุบดูนะอ่ะพี่คอปเตอร์
ใช่ ใช่ไหม
เนี่ยมีค้อนด้วยทุบลูกโลก
โอเค
เฮ้ยทุบอุกกาบาตอ่ะพ่อจับให้ เออนั่นแหละ อ้าวทุบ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 
ไม่โลกเราแตกอ่ะ
แตกแล้วแตกแล้วใกล้แตกแล้ว โอ้อุกกาบาต มาดูกันนะว่าข้างในมีอะไร ให้พ่อช่วยไหมลูก เออทุบเลยเออเออนั่นแหละ
ครบ แตก
เออ
เนี่ยเขาทำเป็นเล็บขาวๆเนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่ะ อ่าอ่าทุบทุบเอามือออกเลย
สีส้ม แม่ สีส้ม
โอ้ โอ้โดนตีโอ้ตีแต่มือพ่อ
เอ๊ะ พ่อพ่อมีข
อืมปัดออกปัดออก อ๋อ
เย้
นี่นะครับใกล้แตกแล้ว
ทำแบบนี้
อ๋อเจาะก่อนแล้ว
แล้วก็เอาทำแบบนี้ แล้วก็ตัด
อ๋อตัดก็ได้ เฮ้ย ตัดก็ได้
โต๊ะคอให้พัง คอตูด
นี่
เราเรามีฝุ่นแล้ว
เฮ้ย มันจะเป็นสมบัติแล้วเนี่ย
แล้วไหนอ่ะขอดูหน่อย
ไปได้แล้วได้แล้ว
เออไม่ เออ เออเออ
นี่
โหแตก
แตกเลย
แตกเป็นชิ้น แล้วเราจะพังหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอะไร
เฮ้ย
ให้เพื่อนดูสิ เฮ้ย ทองหรือเปล่าไม่ใช่นะ มันเป็นสีแดงอัญมณีหรือเปล่าลูก เป็นหินสีแดงนะครับ เฮ้ย โอ้โห เออปัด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  เอา เออโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนดูสินี่เป็นอัญมณีสีเลือดนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เราจะขายเรารวยแล้ว
โอ้สวยมาก
สวยมากแล้วลูกเนาะรวยแล้วรวยแล้วหาดูสิ
หาอีก
หาอีกสิ มีไหมเนี่ย
พี่ขอขอ
เฮ้ย เจออีกแล้ว
เอ้ยไหนไหน
นี่ไง
โอ้
โอ้โห
สวย
ทองคำนะครับ นี่ ทองคำ
อันนี้แรก
อันนี้เพชร อันนี้เพชร โอ้โห เอานะ
เนี่ย
เอามามามาเรียงเรียงเรียงสามอันนี่ นี่นะครับ อัญมณีของเรานะครับ โอ้โห
อีกไหมอ่ะ โอ้บัดบัด น้องขอปั่นได้ไหม ของเรามาพังหมดเลยอ่ะ ไม่เจอ
เฮ้ย โอ้โห อันนี้คืออะไรครับ
ทองจริง
โอ้ไม่ใช่ทอง น่าจะเป็นอะไรนะ อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็ทองไงเฟส ไม่ได้อะไร
ยก นี่ไงยก
อ๋อ
นี่ หยกสีเขียวด้วย เฮ้ย โลก
ไม่ได้เห็นอะไรแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย อุกกาบาตอะไรทำไมมันสมบัติเยอะจังเรารวยแล้ว
เมื่อกี้พี่เห็นอะไรแปลกๆอ่ะเนี่ยเนี่ย
เหรอ อ๋อดูสิดูลูก นี่ไงเพื่อนๆดูสิ
เนี่ย
อันนี้กำลังจะออกมานะครับ นี่เห็นไหม อ่ะ
โอ้
โอ้ น่าจะเป็นทองนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นทองนะ เพราะว่าใช่ไหมพี่คอปเตอร์
เฮ้ย
น่าจะเป็นทองนะเนี่ย โอ้โหเราเจอทองแล้วเราเจอทองแล้ว
พ่อทำไมมีสองอันน่ะ
มีสองอันนะลูกเฮ้ย อันดำๆเป็นอะไรอ่ะ
หนึ่ง เป็น
นี่ให้เพื่อนๆดูสินี่ เป็นทองกับอัญมณีสีดำนะครับ โอ้โห พี่คอปเตอร์รวยแล้ว ปัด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 ค่อยๆปัดลูกเดี๋ยวมันแตก
เออแตกแตก
เอ๊ะ ผี
เป็นอะไรคืออะไรอ่ะ แม่
มุนมัน
ยังไม่รู้กัน แม่รู้
เฮ้ย ออกมาแล้วนะครับโอ้โห สวยงามอลาม มาก นี่ โอ้โห อัญมณีของเรานะครับตก
เราเจอสองบาทของเราเย้ เฮ้ยเราเจอ พ่อเราเจอของบัตรเลยพ่อ
นั่นแหละเราจะรวยแล้ว โอ้โห
อีกชิ้น
อีกชิ้นนะครับอัญมณีสีดำนะครับไม่
อันนี้
ไม่เคยเห็นในโลกมาก่อนนะครับเนี่ย อัญมณีสีดำนะครับเพื่อน
เยอะๆเลย
เยอะๆเลย
เลย
น้องคูเปอร์บอกเยอะๆเลย โหน่าจะ น่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อน นี่
หนึ่ง
หมดแล้วอุกกาบาตของเรา
ก็เออัน เจ
นี่อัญมณีของเรานะครับ ปัดปัดปัดทำความสะอาดลูกเดี๋ยวเอาไปขายนะ
มันสวยมาก เออมันสวยมาก อันสีดำ
อ่าปัดลูกปัด
โอเคเสร็จแล้ว แล้วก็สีเขียว
สีเขียว
สวย
โอ้โหมีทั้งทองมีทั้งหยก มีอัญมณีสีแดง โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ เราได้อัญมณีเยอะมากเลยวันนี้
โว้
เราเอาไปขายเนาะ ไปไปไปเอาไปขายดีกว่าไป ไปไป